เทศเห็นนะครับก็อยากได้นะครับคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าจะวางกล้องได้ไหมนะครับอ่ะถ้าวางได้ก็วางก่อนนะครับอ่าคนไทยทั้งประเทศชอบแน่นอนนะครับกับสิ่งนี้นะครับเพื่อนๆให้ดูนะ อ่ากล่องเบลเลอร์เลยนะครับกล่องเบลเลอร์เลยนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับขอให้ดูกล่องเลยนะครับให้ดูข้างล่างด้วย อ่าสภาพนะครับโอเคนะครับมาดูของนะครับที่คนไทยทั้งประเทศอยากได้กันนะครับมาดูกันนะครับเดี๋ยวจะค่อยไปแกะให้เพื่อนๆดูแบบช้าๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อสแตมป์แบบนี้เราก็หาดูได้ยากมากแล้วนะครับเพื่อนๆสแตมป์ทองในหลวงเห็นไหมฮะสแตมป์ทองในหลวงนะครับเห็นไหมฮะสแตมป์ทองในหลวงนะก็หายากมากแล้วนะครับแต่มาดูกันนะครับว่าในกล่องนี้ที่คนไทยทั้งประเทศชอบกันคืออะไรนะครับเดี๋ยวมาแกะให้เพื่อนๆดูกันอ่าโอเคครับ มาดูกันนะครับคนไทยทั้งประเทศชอบอะไรนะครับมาดูกันปึ๊บๆอ่า สำหรับนะครับเพื่อนๆที่มีกำลังนะครับจะอดไม่ได้นะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆเนาะที่มีกำลังก็จะหยุดไม่ได้สำหรับการนะครับสะสมของชิ้นนี้นะครับมามาพาเพื่อนๆมาดูกันอีกนะครับว่าของเหล่านี้คืออะไรนะครับเพื่อนๆคนไทยทั้งประเทศถึงอยากได้กันนะครับทำไมนะครับคนไทยทั้งประเทศถึงอยากได้กันนะครับมาดูกันปุ๊บ อ่ะห่อมาอย่างดีเลยนะครับเนี่ย หนักมากเลยนะครับประมาณห้ากิโลมา เรามาดูกันต่อนะครับเพื่อนๆของในนี้มีอะไร ทำไมคนไทยทั้งประเทศถึงอยากได้นะครับ อ่าโอเคครับ มาครับเบาๆนะครับเบาๆของนะครับมีมูลค่านะครับ อ่ามีมูลค่านะครับมหาศาลอยู่นิดนึงนะครับก็คือขายไปแล้วนะครับขายไปแล้วก็เลยซื้อมาเติมนะครับเพื่อนๆสั่งไปแล้วนะครับขายไปแล้วก็เลยต้องซื้อเติมนะครับมาครับมาดูกันว่าของในนี้เนาะมีอะไรกันนะครับเพื่อนๆมาครับมาดูกันช้าๆนะครับคนไทยทั้งประเทศอยากได้นะครับเฉพาะเพื่อนๆที่มีกำลังแน่นอนนะครับถ้าคนไทยนะเกิดมาเป็นคนไทยหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็แบบเนาะอยากจะสะสมสักครั้งหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เขาอยากได้นะครับก็คือสิ่งนี้มาครับเบาๆกันเลยนะครับมีอะไรมาบ้างนะครับ อ่า มีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตแกะวางนี้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดูเนาะว่ามีอะไรมานะครับคนไทยทั้งประเทศอยากได้มากนะครับคนไทยทั้งประเทศเนาะอยากได้มากๆเลย มาดูกันซิ เป็นของที่มีคุณค่ามากๆนะครับเพื่อนๆเป็นของที่มีคุณค่ามากๆนะครับมาดูกันนะครับนี่ ชิ้นที่หนึ่งนะครับที่คนไทยทั้งประเทศอยากได้นะครับ อ่าชิ้นที่หนึ่งนะครับที่คนไทยทั้งประเทศอยากได้กัน มาแล้วครับพร้อมโชว์นะแต่เราจะไปกันช้าๆนะครับเราจะไปกันช้าๆชัดๆนะครับเพื่อนๆเราจะไปแบบช้าๆชัดๆเลยนะ มาครับ สำหรับนะครับชิ้นที่หนึ่งที่คนไทยทั้งประเทศอยากได้นะครับ คนไทยทั้งประเทศอยากได้เนาะเดี๋ยวจะบอกนะครับราคาไปเลยเนาะ เดี๋ยวจะบอกราคาไปเลยนะครับว่าทำไมคนไทยทั้งประเทศถึงอยากได้นะครับ อ่ะ ชิ้นที่หนึ่งนะครับสำหรับคนไทยทั้งประเทศที่อยากได้ก็จะเป็นชุดนะครับแผงเหรียญกาญจนาช้างชนช้างแบบนี้ครับมีตั้งแต่เนาะมีตั้งแต่อะไรนะเขาเรียกว่าหนึ่งตังอะเหรียญหนึ่งตังเล็กๆเลยนะครับหนึ่งสตางค์จนไปถึงเหรียญยี่สิบบาทกาญจนาแบบเนี้ยคนไทยทั้งประเทศอยากได้กันนะครับครบชุดเลยนะครับเนี่ยอ่าหกร้อยบาทนะครับเพื่อนๆจดราคากันไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆจดราคากันไว้ก่อนนะสำหรับเหรียญช้างชนช้าง ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านใช้แบบนี้นะครับหกร้อยบาทเนาะคนไทยทั้งประเทศอยากได้ยกชุดแบบนี้เลยนะครับนี่คือแผงที่หนึ่งนะครับแคปภาพดันหนึ่งกันไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆแคปภาพดันหนึ่งกันมาไว้ก่อนนะว่าสนใจเนาะสนใจแผงเหรียญราคาหกร้อยบาทนะครับแคปภาพดันหนึ่งกันไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ยู เอ็น ซี ตั้งแต่เหรียญหนึ่งสตังค์นะครับหนึ่งสตังค์เนาะจนถึงเหรียญยี่สิบบาทเนาะอ่าเป็นเหรียญช้างชนช้างไม่ผ่านใช้นะแคปภาพดันหนึ่งใครสนใจชุดนี้ดันหนึ่งกันไว้ก่อนเลยนะครับใครสนใจชุดนี้แคปภาพนะครับดันหนึ่งกันไว้ก่อนเลยนะครับอ่ะโอเคครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปต่อชิ้นที่สองนะครับที่คนไทยทั้งประเทศอยากได้กันนะครับ คนไทยทั้งประเทศนะครับอยากได้นะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านใช้เนาะเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านใช้เห็นไหมครับเหรียญห้าบาททั้งประเทศไทยเนาะเหรียญห้าบาทนะครับทั้งประเทศไทยมีกี่รุ่นนะครับห้าบาทในประเทศไทยทั้งหมดมีกี่รุ่นนะครับคนไทยทั้งประเทศก็อยากได้กันนะครับอยากได้เก็บสะสมเอาไว้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจชุดนี้นะครับแคปภาพดันหนึ่งกันไว้เลยนะครับเขาเรียกว่าแผงห้าบาทเนาะเห็นเหรียญนะพญาครุฑ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านใช้ไหมอ่าพญาครุฑ ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านใช้เห็นไหมหายากที่สุดในประเทศไทยนะครับอยู่ในแผงนี้แล้วนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆสนใจชุดนี้นะครับแคปภาพดันหนึ่งกันไว้ก่อนนะครับแคปภาพแล้วก็ดันหนึ่งนะครับกันไว้ก่อนนะครับนี่คือแผงที่คนไทยอยากได้เนาะต่อกันไปเลยนะครับนี่ครับสำหรับแผงชุดนี้นะครับคนไทยทั้งประเทศก็อยากได้กันเนาะคนไทยทั้งประเทศนะครับก็อยากได้กันนะครับจะเป็นชุดบาทในประเทศไทยเนาะบาทในประเทศไทยมีกี่แบบนะครับอ่าหนึ่งบาทในประเทศไทยนะครับมีกี่แบบเนาะคนไทยทั้งประเทศก็อยากได้กันนะครับเพื่อนๆถามพาราแล้วนะครับแคปภาพดันหนึ่งแล้วสอบถามกันเข้ามานะครับแคปภาพนะครับดันหนึ่งนะครับแคปภาพปุ๊บนะดันหนึ่งไว้ก่อนแล้วก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับพารานะครับมาครับต่อกันไปเลยนะครับต่อไปเลยก็จะเป็นแผงเหรียญสองบาทนะครับเป็นแผงเหรียญสองบาทนะครับอ่าสองบาททุกรุ่นในประเทศไทยนะครับแผงเหรียญเนาะสองบาทนะครับครบรุ่นในประเทศไทยนะครับอ่าสนใจก็แคปภาพนะครับดันหนึ่งสอบถามกันเข้ามานะครับแคปภาพนะครับดันเลขหนึ่งนะครับใส่เข้ามานะแล้วก็เดี๋ยวมาสอบถามกันนะเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับครบรุ่นในประเทศไทยนะครับเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี เนาะครบรุ่นในประเทศไทยนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับแคปภาพนะครับดันหนึ่งกันเข้ามานะครับแคปภาพดันหนึ่งกันเข้ามานะครับสนใจชุดนี้เนาะอ่าต่อกันไปเลยนะครับเพื่อนๆขออนุญาตเลยนะครับเร็วๆกันเลยนะครับนี่ก็คือเป็นแผงเหรียญนะครับห้ สิบ บาทในประเทศไทยนะครับ ครบรุ่นที่สุดนะครับ ก็คือหมายถึงว่าครบทุกรุ่นในประเทศไทยอ่ะที่เป็นเหรียญห้าสิบ บาทนะครับ เป็นเหรียญห้าสิบ บาท ครบรุ่นครบวาระนะครับ เหรียญห้าสิบ บาทครบรุ่นครบวาระนะครับ เพื่อนๆสนใจชุดนี้ก็แคปภาพดันหนึ่งมาเลยนะครับอ่าสนใจชุดนี้นะครับแคปภาพนะครับดันหนึ่งแล้วก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ แคปภาพดันหนึ่งนะครับเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ แคปภาพนะครับดันหนึ่งนะครับเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อกันไปเลยนะครับสำหรับคนไทยทั้งประเทศที่อยากได้กันก็คือชุดนี้เลยนะครับสิบ บาทสองสีนะครับครบรุ่นนะครับในประเทศไทยนะครับสิบ บาทสองสีครบรุ่นครบวาระนะครับสิบ บาทสองสีนะครับครบรุ่นครบวาระนะครับครบรุ่นนะครบวาระนะครับครบรุ่นครบวาระนะครับเห็นไหมฮะถ้าเพื่อนๆสนใจชุดนี้นะครับให้แคปภาพดันหนึ่งกันไว้ก่อนนะครับสนใจชุดสิบ บาทสองสีเนาะสนใจชุดสิบ บาทสองสีนะครับเพื่อนๆก็แคปภาพดันหนึ่งนะครับมาสอบถามพารากันได้เลยนะครับขอย้ำว่าเป็นเหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เนาะไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับเป็นเหรียญเนาะ ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับมากันเลยครับต่อกันไปเลยนะครับสำหรับนะครับเหรียญเนาะสิบ บาทสีเดียวนะครับหายากที่สุดในไทยนะครับสิบ บาทสีเดียวครบรุ่นในประเทศไทยนะครับเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี สิบ บาทสีเดียวนะครับเหรียญสิบ บาทนิกเกิลสีเดียวเลยนะครับหายากที่สุดในประเทศไทยนะครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจชุดนี้นะครับก็สามารถนะครับแคปภาพนะครับดันหนึ่งกันมาได้เลยนะครับแคปภาพเนาะแล้วก็ดันเลขหนึ่งกันเข้ามาได้เลยนะครับสนใจชุดนี้ก็แคปภาพดันหนึ่งกันเข้ามานะครับอ่ะต่อไปสุดท้ายครับหายากที่สุดในประเทศไทยก็คือเหรียญยี่สิบ บาทครบวาระนั่นเองนะครับ เหรียญนะครับยี่สิบ บาทนะครับครบวาระในประเทศไทยนะครับหายากที่สุดในไทยนะครับหายากที่สุดในประเทศไทยนะครับเหรียญสิบบาทอ่าเหรียญยี่สิบ บาทนะครับครบรุ่นนะครับครบวาระนะครับเหรียญยี่สิบ บาทเนาะครบรุ่นครบวาระนะครับอ่าครบรุ่นครบวาระนะครับเพื่อนๆที่สนใจชุดนี้ก็สามารถนะครับแคปภาพดันหนึ่งนะครับเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ สนใจชุดไหนนะครับก็สามารถนะครับแคปภาพนะครับแล้วก็ดันเลขหนึ่งนะครับกันเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อนๆขอบพระคุณมากๆครับขออนุญาตลงไลฟ์ไปทำราคาให้กับเพื่อนๆก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ